สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลาย ๆ เด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
เราที่หลังว่าจะไปอาบน้ำเด้อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ไปไต่เขี่ยด
อา ยามกลางเว็นไป
ไปไปก่อนเลย
หาเห็ด ยามคืนไปไต่เขียดพี่น้อง
อันยังอันยังเขียดไปพี่น้อง
ไปพ้อกันอยู่ป่าหาเขียดพี่น้อง สวัสดีครับ
ไปหยังหนอ
จับแล้วพี่น้องพี่น้อง จับกบแล้ววังหันพี่น้อง กบมันเต้นอยู่ในหนทางพี่น้อง มันเต้นลงน้ำนี่วังหันนี่จับเอากบ ลืมทายพี่น้องฟ้าวหลาย <laughs> ฟ้าวหลายพี่น้องข้าแต่ลุ้นว่าสิได้บ่พี่น้องได้อยู่โตบักใหญ่หนึ่งนะไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วพี่น้อง ไปลุ้นกันพี่น้อง ไปลุ้นไปลุ้นเขียดกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่งติล่ะพี่น้อง มาฮอดแล้วก็มาเมียนไฟอยู่นี่บาดนี้ <laughs>
ดูนี่
พี่น้อง มันหลุดพี่น้องมันหลุดมันหลุด มาเมียนไฟพี่น้องมาเมียนไฟก่อน
อืม
ก่อนสิไปหาพี่น้อง
ไปจังไหนล่ะ
ลุ้นกันพี่น้องมื้อนี้สิได้บ่อันมื้อนี้บ่าวกบบ่เน้นบ่บ่เน้นถ่ายให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวไปถ่ายเทื่อเดียวพู้นล่ะตอนกลับพู้นล่ะ เดี๋ยวมันสิจับบ่ทันคุณแม่ เดี๋ยว มันสิจับบ่ทันคุณแม่คือรอบวังหันนี่พี่น้องบ่ได้บ่ได้แนวนี้พี่น้อง
โอ้ยแย่งไปข้างทางเห็นบ่แง่งแง่งอยู่พุ่น
มาพี่น้อง มาฮอดช่วงสุดท้ายของรายการของเฮาแล้วพี่น้อง อันนี้เขียดบ่าวกบพี่น้องใช้เขียดคุณแม่เด
อันนี้เขียดคุณแม่
้ อันนี้เขียดคุณแม่ อันนี้เขียดคุณแม่พี่น้อง อันนี้เขียดบ่าวกบ
นี่แต่เขียดไข่
อาศัยเขียดอังเงียงเด้
เขียดจังสีมันบ่คือเขียดน้องเขียดอันเด้มันกินได้เลย
โอ้ย อันนี้เขียดอังเงียงพี่น้องนาง
เห็นอยู่กู
เห็น
นี่ก็แล้วกับแม่เข้ากันแล้วเนาะ
ทอกันเบิดทุกคนน่ะละมานำกันนะพี่น้อง
เข้ากันเข้ากัน กันเลยมันผู้ใดได้หลายหัว
ซ้ำกันพี่น้องได้ซ้ำกัน พี่น้อง เดี๋ยวไปหอนเฮือนไปสั่งเบิ่งพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งเขียดพี่น้อง อันนี้กบ นี่กบพี่น้อง กบกับเขียด เขียดน้อยโอ้ย